สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผม Honda CBR ห้าร้อย อาร์ ปี สองพันยี่สิบ รถบ้านมือเดียวกุญแจสองดอกครบนะครับกุญแจสองดอกครบเลย คันนี้เนี่ยยางก็คุ้มแล้วนะครับผมและของแต่งอีกเยอะนะครับของแต่งเยอะเลยนะครับผม ส่วนมากเน้นเดิมทั้งคันแล้วก็มีของแต่งด้วยนะคันนี้โอ้โหราคา โอ้ราคานี่ สุดยอดมากนะ ปี ยี่สิบ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทนะครับเงินสดนะครับจัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ ก็ดาวแค่ สามพัน นะครับผ่อน สี่พันหนึ่ง นะครับ สี่พันหนึ่ง สาม ปีนะครับ แล้วก็ผ่อน สามพันสามร้อย สี่ ปีนะครับแล้วก็ผ่อน สองพันแปดร้อย กว่าๆห้า ปีนะครับเลือกเอานะว่าอยาก จะผ่อน เท่าไหร่นะอยากจะผ่อน สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีก็ตามสะดวกได้เลยนะครับผม ขอคนไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับติดแล้วขอปิดเกินหนึ่งปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ ทำงานมากกว่าหกเดือนขึ้นไปนะครับผมอายุอายุยี่สิบเอ็ดปีขึ้นไปออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ สามพัน บาทจบเลยไม่มีค่าอะไรแล้วนะฮะ ร้านผมสไตล์แบบนี้นะฮะก็ฟรีค่าบริการทุกอย่างนะครับเรามาดูว่ามีของแต่งอะไรบ้างยางหน้าหลังเป็นยังไงบ้างแล้วก็สภาพเป็นยังไงเรามาดูนะ อ่ะ นะครับผมกระจกเดิมๆนะชิวแต่งมานะครับชิวหน้าแต่งมานะ ชิวแต่งมานะครับผมอ่ะเรามาดูเนี่ยยางหน้าหลังเป็นบิ Bridgestone นะครับเป็น Bridgestone เบิกใหม่ราคาเอาเรื่องนะ หกเจ็ดพันนะ นะครับคอท่อสวยนะคอท่อยังสวยนะครับกาดหม้อน้ำแต่งมานะของแต่งครบๆอ่ะนะฮะ คันนี้นะครับผมอ่ะเรามาดูข้างบนมีของแต่งอะไรบ้างนี่นะครับมีน็อตน็อตทงน็อตทองนะหัวโช้คก็แต่งมานะครับของ จี ที อาร์ นะครับหัวโช้คแต่งมากันสะบัดปิรินยานะครับผมน็อตโช้คอันนี้น็อตแผงคอแต่งมานะครับนี่ฝาอุด กระปุกเบรกเบรกหน้าก็แต่งมา คือนี่ฮะแต่งมานะครับสายคลัตช์ปรับแบบนี้ก็แต่งมาด้วยนะครับผมมี power outlet ด้วยนะนี่มี power outlet ด้วยนะครับมีวัดโวลต์ให้ด้วยนะเปิดนะครับผมนี่ไม่รู้ใช้ได้ป่ะนะ แต่ใส่มาได้ด้วยนะครับผมอ่ะใส่มาให้ด้วยนะโอเคนะประมาณนี้เลยนะครับผม มา มีอะไรอีกนะครับนะฮะ ข้างล่างมีอะไรนะข้างล่างมีกันล้มใส่มานะครับกันล้มใส่มาด้วยอาจจะมีร่องรอยนี่นี่นี่นิดหน่อยนะครับไม่รู้รอยขนส่งหรือเปล่ากันล้มใส่มาครอบ เอ่อแข้งใส่มาให้ด้วยของ แมสซิโมนะ ครอบโซ่ครอบสเตอร์หน้านะครับคาร์บอนนะครับหุ้มมาให้เรียบร้อยนะอันนี้ตัวยื่นยื่นนะตัวยื่นแบบอะไรนะให้พักเท้ามัน ขยับมาข้างหน้าหน่อยเพราะว่ามันจะทรงสปอร์ตหน่อยนะครับอันนี้ก็แต่งมานะครับผมนี่ครับ สวิงสวิงอาร์มก็สวยนะโซ่ก็โอเคนะครับโซ่นี้น่าจะยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะจากโรงงานนะครับผม ถ้าเปลี่ยนแล้วเขาน่าจะยังนะเปลี่ยนว่าไม่รู้เนี่ยมีข้อต่อปะอันนี้เป็นโซ่อะไร อ่ะ ใช้งานนะครับ ยาวๆนะใครอยากเปลี่ยนอะไรก็ลองมา คุยกับ Bike Nice shop ได้ บังโซ่นี่ก็แต่งมาอันนี้อันนี้เป็นของสามร้อยนะครับใส่ห้าร้อยเป๊ะเลยดีกว่ามันใหญ่กว่ามันบังโคลนได้ดีกว่านะครับ ท้าย เดิมนะครับผมเดิมๆนะ สีข้างหลังเดิมๆจะมีร่องรอยการใช้ใช้งานบ้างนิดน้อยนะ ไมล์มัน สองหมื่นเก้าพัน นะคันนี้นะครับ เบาะหุ้มมาเป็น Alcantara นะสวยเลยนะครับสวยเลยนะนุ่มๆนะ นุ่มๆเบาะนุ่มนะ มีอะไรนะยางหน้าหลัง Battlax คุ้มแล้วนะครับไม่ต้องอะไรมากฮะยาง Bridgestone ใช้ Battlax มาเนี่ย Bridgestone Battlax เอส ยี่สิบเอ็ดนะคันนี้เบิกใหม่คู่นี้เบิกใหม่น่าจะมา เจ็ดแปดพันอ่ะผิดขออภัยด้วย จานเบรกหลังก็ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับผมผ้าเบรกก็เต็มๆนะ ท่อเดิมโรงงานนะครับท่อเดิมลงเดิมโรงงานนะเดิมโรงงานอาจจะมีร่องรอยนี่ไม่รู้เห็นป่ะนี่นี่ ร่องรอยอะไรไม่รู้นะเนี่ย นะครับประมาณนี้เลยนะฝั่งนี้ก็ตัวนี้ก็แต่งมาปกติตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้มันแต่งมา ครอบเครื่องอะไรก็ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับซ้ายขวากันล้มใส่มาให้นะครับผมประมาณนี้เลยนะ กันล้มก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับผมนิดหน่อยนะ รถไม่ล้มไม่ชนหนักไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไฟลง fairing สติ๊กเกอร์อาจจะมีร่องรอยอย่างนี้เนี่ยคือร่องรอยจุกๆจิกๆนะครับมันไม่มีสาระสำคัญอะไรนะฮะ ใครซีเรียสก็ผ่านก่อนได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะ นี่นะ จานบงจานเบรกก็โอเคพอใช้ ก็ผ่านการใช้งานบ้างนะครับ <laughs> ลองมาดูตัวจริงได้นะ นะที่สำคัญนะครับนี่ไฟหน้าเจ้าของเดิมทำมานะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะเห็นไหม โปรเจคเตอร์ทำมาครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมนี่เป็นโปรเจคเตอร์เลย มีลูกเล่นนี่เยอะเลยนะฮะนี่ลูกเล่นอยู่นี่นะครับมีเปิดไฟไฟหน้ามีสวิตช์อะไรให้ครบเลยนะ มาดูดูเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่ข้างบนก็โอเค นะสติ๊กเกอร์ฝาถังน้ำมันก็เริ่มเสื่อมแล้วนะครับประมาณนี้ลอกออกได้นะไอ้พวกนี้นะ แล้วก็อ่ะสติ๊กเกอร์ Honda สีขาวนะปกติเป็นสีสีแดง นะมาแล้วก็ของแต่งตามนี้ครับกุญแจสองดอกครบนะรถมือเดียวนะครับ ไมล์สองหมื่นเก้านะไมล์สองหมื่นเก้าอ่ะเรามาสตาร์ทเครื่องกัน โอ้โหเนียนกิฟ นี่ดูไฟก่อนนะ ดูไฟนี่นะ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ก็มีลูกเล่นนะฮะลองมาเล่นดูนะครับมันจะมี daylight ก็มีนะครับเป็นไฟสีเขียวนะครับ เดย์ลง daylight ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับโปรเจคเตอร์ไปทำมาหมดหลายตังค์นะ ทำมาเจ้าของเดิมบอกว่าแพงอยู่นะครับประมาณ น่าจะ สามสี่พันนะครับไปทำมาโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมสวงสวิตช์อะไรนะครับโอ้โหนะ คันเนี้ยนะปียี่สิบเอ็ดมือหนึ่งก็สองแสน สองแสนหนึ่ง สองแสนสองประมาณนี้ มาหา Bike Nice shop ก็แสนเจ็ดพันโอ้โหประหยัดไปครึ่งหนึ่งฮะไม่ต้องคิดอะไรมากนะของแต่งครบๆแบบนี้ รถบ้านมือเดียวแบบนี้นะครับผมพร้อมใช้งานเลยของแต่งอาจจะมีร่องรอยการใช้ใช้งานบ้างนิดหน่อยนะ ไม่ซีเรียสนะครับปกติเนี่ยผมขายอยู่นู่นนะฮะหนึ่งหนึ่งเก้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ นะสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมก็ขายประมาณนี้เลยฮะ ขายแค่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทจัดไฟแนนซ์ เฮ้ยเงินสดหนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับก็ออกรถแค่ สามพัน นะผ่อน สองพันแปดร้อย ห้าปีนะผ่อน สามพันสามร้อย สี่ปีนะผ่อน สี่พันหนึ่งร้อย สามปีเท่านั้นนะครับผมก็เป็นตัวเลือกครับคันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เอาไปใช้งานอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่า service ให้หมดแล้วยางก็หน้าหลังก็ใหม่หมดแล้วครับยางหน้าหลังก็ เจ็ดพัน แล้วนะครับคุ้มๆแล้วเป็น Battlax ยี่สิบเอ็ดนะ เอส ยี่สิบเอ็ด โอเคสนใจโทรมาได้เลยนะ ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์ดีได้เลยนะยินดียินดีให้บริการหรือเข้ามาดูตัวจริงได้นะ ใครไม่มั่นใจก็เข้ามาดูตัวจริงที่ร้านได้นะครับผมยินดีให้บริการนะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ